เอาละครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแหลก ในวันนี้เราอยู่ในเกม RWBY GrimEclipse ใช่ป่ะใช่ และในวันนี้เราก็อัดกันเหมือนเดิมนะครับ ใช้สกาย ใช้โทรศัพท์โทรสกาย ไม่เสีย ต้องทำใจ ครับซึ่งในเกมนี้เมื่อกี้ผมเข้ามาเล่นเวฟหนึ่งละ มัน enter เลย ถ้าทุกท่านเคยดูนะครับก็จะรู้ว่า อุ้ยมัน พริ้วไหว ล้อเล่น ถ้าตามของ trailer หนูน้อยเรดเอ้ยไม่ RWBY ก็น่าจะเป็นฉากใน trailer นะครับ แขนขาด reload reload ทำได้แค่นี้ <laughs> ทำเป็นแค่นี้ ชุบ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  โอ้ เวลสองเวลสองอุ้ย เอ้ย นี่ซื้อยาก คือรู้แค่คอมโบเดียว <laughs> นี่ก็เมนู ยังไม่ได้เข้ามาส่องเลยนะ magazine สี่ปาร์ตี้ เกมที่ นี่อะไร ว้าว equip ทำอะไรได้ จำทวิตเยส อุ้ยนะ อุ้ยเยี่ยมเยี่ยม มาเลยมาเลย เฮ้ยจบ มันน่าจะเปลี่ยนเป็นปืนได้นะ จากที่เห็นใน trailer โอ้โห อ้าวกระสุนหมด <laughs> ลืม reload อุ้ย นี่ ชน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  ปุ๊บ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  เหลือสามเลินบัตเตอร์ช็อต บัตเตอร์ช็อต เมนู เอาเมนู ต้องจบเวฟก่อนเหรอ เฟลเฟลเฟล เฟล เยี่ยมยอดไม่เป็นไรอะ เล่นได้เรื่อยๆมัน ปุ๊บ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  เออ มาใครเรียนคิวเข้ามา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห คอมโบเดียวกูอ้าว หนึ่งสองสองปุ๊บปุ๊บ ว้าว ว้าว ว้าวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ้าว คอมโบหมด กระสุนกระสุนอุ้ยช่างแม่งปั่นละปั่นยัง โดฟ ต้องรอหมดเวฟ <laughs> ยังไม่รู้เลยเหี้ยอะไรเลย กดกลับมินไม่ใช่เลย โอ้มีตั้งค่า save ปะมันไม่มี save เลย save ability ยังไม่มี โอเค ลุยต่อ อันนี้ไม่มี fail แล้ว <laughs> แขน เยอะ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  เข้ามาทางเดียวดี โหลดนี่โหลด <laughs> โอ้โหโอ้โห ไปหลบหลบหลบ อืม โอ้ยของบนใช้ได้ใช้ได้ มันถึกจังวะ เฮ้ยเฮ้ย หืม หืม มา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  อ้าว ห่วย โอ๊ยพลาด <laughs> เอาพลาด <laughs> ปุ้ง ปุ้งปุ้งปุ้ง นี่ หมดเว็บเรียบร้อยไปดูดิ ability อันนี้ลืมสวมใส่ นี่ หนึ่ง buster shot ทำไงวะ คีย์หนึ่งมันคีย์สอง อ้าวแล้วยา อ๋อกดแท็บกดแท็บเยี่ยมเยี่ยม อุ้ย ยอด อ้าว เฮ้ย แล้วเปลี่ยนกลับเป็นเคียวไงล่ะพี่ เยี่ยม เยี่ยมแหละ โอ้ย ชิปละ ชิป what the ฟ้า <laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ป่วย ตุ้ม ยิงอย่างเดียวก็ได้ว่า โอ้ย กัน พยายาม อันนี้กัน เปลี่ยนอาวุธ อ๋อได้ละ อ๋อ อุ้ยเจ็บเจ็บนะเฮ้ย สัตว์ใจเย็น โอ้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  อุ้ยเกือบ ชั่ว อุ้ย เสือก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 ตายไป ปั๊มยาโดบโดบโดบ ปุ้ม เข้ามา ดึงคิวเข้ามา เข้ามอน ปุ้ม ตายไป นี่ ใช้ได้เกมนี้มัน อุ้ยแถมฟรีด้วยมั้ง ถ้าถามว่าโหลดจากไหนข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยผมไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าเห็นแชร์กันในเฟซ ก็โหลดมา อุ้ย ห่วย อ๋อ ability ไม่มีเดี๋ยว อ๋อมี ไอ้นี่ พอยยุด นี่ทำอะไรได้ไหม What is อะไรปะช่างแม่ใส่ไปสองอัน ก็ ไอ้โลทำไงวะ คิวเยียบ โอ้ ไหน go เริ่มมากันเยอะแล้ว เยอะชักเยอะ ถึบ เราก็เอ้ย เอ้ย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 โอ้โห อุ้ย หลบไม่ทัน ไลท์พี่ ปุ้ง แดกไป อ้าวเฮ้ยยิงไปไหน อุ้ยอุ้ย อุ้ยลืมรีโหลดอุ้ย ว่าละ อุ้ย อยากได้เลือดละ เลือดหมดโอ้ ได้ไม่ได้ปืน อุ้ย ไอ้ โอ้โห มา ไอ้ จอก เบอร์วายทำอะไรได้ วัด ทำ เนาะไปอ่านดีกว่า ability ability เบอร์วาย คีทู เอ้า จะรู้ไหมเนี่ย ใช่ไหม ยาไม่ สวยแล้วสวยแล้วมือ โอ้ย ปัตตจอด โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห สารต่อคอมโบสุดยอด อะไร <laughs> อุ้ย What the shot shot โจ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียไปเสียเสียละ อืม ตายละตายละกูตายละกูตายละโอ้ no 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 เฮียยังเยอะอยู่เลย อย่าเฮ้ยได้มาหนึ่ง กดต้องกด อย่ามาขวางกูจะเก็บยา ว้าว ไม่มียาเลย โอ้เยี่ยม ออกไปฉัน อยากจะบอกว่า จนชิบหาย นี่ silver อ้าว โอ้ เดี๋ยวก่อนกำลังงง silver no กระสุนก็เยอะทำไมมันโชว์แค่นี้ งง ใช่ไหม คือ เนี่ย silver ใน เยี่ยมลุย อะไรโอ้โหยิงก่อนยิงก่อนได้เปรียบ ไปก่อนได้เปรียบ โอ้โหอีเหี้ยมันรู้ดีรู้ดี อุ้ยมีออมมีออม เชียละ ตุ้ง ตุ้งหนิง ตุ้งหนิงตะละตังตึ้ง นี่หลวงปู่หลวงปู่ เอาแม่ง ก่อนเลย หนีหนีถอยถอย อุ้ย เดี๋ยวค่ะ ว้า เยอะเว้ย ไอ้เหี้ยมันมาเรื่อยๆ อุ้ยถอยถอย อุ้ย ถอยแล้วยิง เรียบร้อย อุ้ยอุ้ย แตกฝูงแตกฝูงเอาแม่งก่อน เฮ้ย <laughs> ย้ำย้ำย้ำคิดย้ำทำ โอ้ยสู้มันไงวะ เหนื่อย อุ้ยของ โกนแมกกาซีโอ้โหมีแต่ปืน กระสุนต้องบอกกระสุนปืน <laughs> ยา อุ้ยนี่แหละที่เราต้องการ เฮ้ย ว้าว โอ้โหว้าวว้าวว้าว ว้าว อุ้ย เดี๋ยวมีเลือดแล้วแล้วฟ้า กอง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 อุ้ย เรียบร้อยมีเลือดแล้วฟ้า โอ้ เรียบร้อย จบแบบเอากดผิดโอ้ จะกดดูคอไม่ทันละ หรือใส่ skill ไป skill หนึ่ง มันถึกวะ มันถึกขึ้นหรือคิดไปเองวะ เลือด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 เฮ้ย ยิงแม่ง ถอยถอยถอย เฮ้ย เฮ้ยลืม reload ตายตายตาย game over เลย มันครับ ลองดู สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ Goodbye see you นะครับ